วันนี้มาออกช่อง7ค่ะ เอาก๋วยเตี๋ยวตะโกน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 ของเรามาออกรายการสักนิดนึงมาช่อง7เลยค่ะ ช่อง7สีทีวีเพื่อคุณนะคะ ตึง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 ค่ะ เอาจริงๆนะไม่ต้องอวย ไม่อร่อยก็คือไม่อร่อย
อร่อย ตะโกนได้กลิ่นของแบบพวกอะไรเผ็ดๆอ่ะเรียกว่าอะไรพริกเครื่องเทศนี่คุณทำเองหมดเลยเหรอ
เครื่องเทศ ทำเองหมด ตอนนี้มีแต่เลี้ยงหมูก็ปลูกผักที่ยังไม่ได้ทำอ่ะ
อืมโอ้ย
อร่อยมากนะ
ไม่ต้องมีฟันก็ได้แล้วเนี่ย
จริงป่ะ
ใช้เหงือกดุนๆเอาก็ ลงคอแล้วอ่ะเฮ้ยจริงๆอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก น้องบอลยัง25 บาทไปตลอดกาลเลยไหมคะ
ถ้าขายจำนวนวอลุ่มได้เราก็จะ25 บาท แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันเหลือ ขายได้แบบไม่ค่อยดี มันก็ต้องขึ้นราคานะพี่
ขึ้นก็ได้นะจริงๆนะ
แต่ลูกค้าน่ารัก ลูกค้าบอกว่าคุณบอยคะ สิ่งที่คุณบอยให้อ่ะ
มันเกินราคาไปเยอะเลย
40 บาทยังถูกเลยค่ะ
เกิดมาไม่เคยเหงื่อออกหนังหัวเนี่ยรายการเนี้ยอันเนี้ยคือเผ็ดและอร่อยแล้วคือแบบ
<laughs> ดูเหงื่อ
ดูเหงื่อดิแล้วอร่อยจริง หมูเหม่อเอยอะไรเอยโดยเฉพาะกากหมู
อืม
กากหมูแซ่บสุดท้ายที่บอยทำมาอร่อยมาก
อืม
แต่ละก็ตัวน้ำซุปอะเราชอบเป็นคนชอบซดน้ำซุปอยู่แล้ว
อืม
อยากกินอะอยากสัมภาษณ์เยอะมันอยากกิน
ได้
อยากกินจ้ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยไม่ได้อวย เป็นคนทำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนกัน รู้เลยว่าเนี่ยแหละคือใช่ แล้วก็บอกเลยนะว่ารสชาตินี้คืออยู่ได้ยาว
อืม
จริง ๆ ไม่ใช่แค่อร่อยอย่างเดียวนะ คุณภาพวัตถุดิบของเขาแล้วก็ไอ้พริกผีบอกอะ
อืม
ตายน้ำซุปคือตรงเลือดเขาดี
ไงคะคุณแม่ อืม
น้ำมันข้นมันไม่ได้ว่าเจือจางบอกเลยว่า ไม่รู้จะพูดยังไงอะแต่ต้องให้แม่เขานะจริงๆ ตามไปกินได้อย่าหาว่าแบบพวกเราอวยเวอร์นะ
เออ
ไม่ต้องเชื่อ ไม่ต้องเชื่อจนกว่าจะไปลองชิมเองคือให้ชิ้นใหญ่เวอร์
อืม
ลดชิ้นหน่อยก็ได้ ให้ชิ้นใหญ่ให้เต็มปากเต็มคำแล้วราคา 25 บาท แม่ขายเอาสังคมจริง ๆ แม่ไม่ได้ขายเอาแบบเลย แม่ขายเอาสังคม
อร่อยตะโกนเนาะ
อร่อยตะโกจริง ๆ ต้องไปจริง ๆ อร่อยกว่าร้านหนูบอกเลย อร่อยกว่าเซลล์ทูดมูลพูดเลยจริงๆ
ไปกันค่ะ อร่อยตะโกน